สำหรับแรงบันดาลใจในการออกแบบของขวัญ Asava X UOB ในครั้งนี้นะครับ ก็จริงๆก็ได้มาจาก pillar ของ UOB นั่นเองนะครับ มันก็จะมีคำว่า progressive connectivities นะครับ แล้วก็ sustainabilities มา align กับ DNA ของ Asava ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นกันเลยว่าสำหรับเราเนี่ยคำว่า progressive มันควรจะมีความหมายว่าการเดินทางไปข้างหน้า การต่อยอด การพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรอย่างไรให้มันมองเห็นถึงการต่อยอดอันนี้ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันความ connectivity หรือความเชื่อมโยงสำหรับเราเนี่ยเรามองว่าการที่จะทำลายครั้งนี้มันจะต้องมีความละมุนความอ่อนหวาน แต่ขณะเดียวกันต้องมองหาความ progressive แล้วก็ connectivity ให้ได้ เราจึงเลือกลาย floral หรือลายต้นไม้ ซึ่งสำหรับเราเนี่ยมันคือการแสดงถึงการเจริญเติบโตโดยทางธรรมชาตินะครับ โดยที่เราสวมทับลาย weaving หรือการทอผ้าใส่เข้าไปบนลายพืชพันธุ์ไม้ต่างๆอีกที ซึ่งสำหรับพี่การ weaving มันคือการเจริญเติบโตด้วยฝีมือมนุษย์ หรือเป็น man made เมื่อสองสิ่งนี้รวมตัวเข้าหากันได้ เราใช้คำว่า interaction ในงานดีไซน์ คือไม่ได้รวมกันแล้วเกิดสิ่งใหม่ แต่รวมกันแล้วเกิดความกลมกล่อมละมุนละไม แล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันสำหรับพี่สองสิ่งนี้มันคือ sustainability อันนี้คือแรงบันดาลใจทั้งหมดที่เป็นต้นกำเนิดของ print ที่เป็น exclusive print UOB X Asava ในครั้งนี้ครับสำหรับความพิเศษของขวัญในแต่ละชิ้นสำหรับ UOB X Asava ในชิ้นนี้นะครับ จริงๆ ทุกชิ้นมีความพิเศษหมด เพราะว่าเป็นของขวัญที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้กับลูกค้า Wealth ทุกท่านนะครับ ซึ่งเราก็เชื่อดีว่าลูกค้า Wealth ทุกท่านเนี่ยมีความพิถีพิถันในการเลือกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยถูกคิดขึ้นมาว่าจะเข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเขาได้อย่างไร ที่ทำให้แต่ละชิ้นมีสุนทรียภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่าในการนำไปใช้สำหรับการร่วมงานกับ UOB นะครับแน่นอนที่สุดรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็รู้สึกท้าทายมากนะครับเพราะว่าลูกค้า Wealth เองก็ดี UOB ก็เองก็ดีนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของความ excellence อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะมาร่วมทำงานด้วยเนี่ยก็อยากจะถ่ายทอดความ excellence ในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานจาก concept จนเป็น product development จนมาถึงสิ่งสุดท้ายที่สุดก็คือเมื่อได้รับแล้วเนี่ยลูกค้า Wealth ทุกคนเนี่ยจะรู้สึกประทับใจอย่างไรกับสินค้าในแต่ละชิ้นนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ในแต่ละ gift set ที่ทั้ง UOB และ Asava พยายามตั้งใจสร้างสรรค์ให้ในโอกาสพิเศษ 25 ปี UOB ในครั้งนี้ครับ